ขอต้อนรับเข้าสู่วันที่ สามสิบสาม นะครับสำหรับการออกกำลังกาย ตอนเช้าและตอนเย็นเช่นเดิมครับ สิบ นาทีครับ เริ่มจากตอนเช้า ลุย สู้ๆครับ ใกล้แล้ว เรียบร้อยครับสำหรับตอนเช้านะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนเย็นครับ ในตอนเย็นนะครับก็ทำเช่นเดิมเลยครับ สิบ นาที ไปกันต่อเลยครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้ว ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ อีกนิดเดียวจะเข้าเส้นชัยแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับวันที่ สามสิบสาม นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับวันที่ สามสิบสี่ สวัสดีครับ